สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการเลือกใช้บริการร้านเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาเมืองทองนิเวศ ศูนย์สามเจ็ดแปดเจ็ด ค่ะ
กลุ่มประชากรเป้าหมาย ประชากรเป้าหมายหลัก คือกลุ่มชายหญิง วัยกลางคน พ่อค้าแม่ค้า เนื่องจากเซเว่นสาขานี้ตั้งอยู่ใจกลางตลาด ซึ่งจะมีลูกค้าหลัก คือย่านตลาด แล้วชุมชนโดยรอบ และรวมถึงกลุ่มนักเรียนนักศึกษา และกลุ่มคนทำงานที่เข้ามาใช้บริการอยู่อยู่ตลอดเวลา
ประเภทประชากร ทางกลุ่มผู้วิจัยได้เลือกกลุ่มประเภทประชากรเป็นกลุ่ม Infinity Population หรือประชากรที่มีจำนวนมาก ไม่สามารถนับได้ครบ เนื่องจากร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นมีกลุ่มลูกค้าที่หลากหลาย ที่หมุนเวียนเข้ามาใช้บริการอยู่ตลอดเวลา และเป็นจำนวนมากจะจัดว่าอยู่ในประเภทประชากรที่มีจำนวนมากและไม่สามารถนับได้ การตั้งสมมติฐานที่กำหนดว่าข้อมูลมีการกระจายตัวแบบปกติ
วิธีการสุ่มตัวอย่าง วิธีสุ่มตัวอย่างแบบแบ่งชั้น เป็นการสุ่มตัวอย่างประชากรแบบจัดประชากรออกเป็นพวกหรือชั้น โดยยึดหลักให้มีลักษณะภายในคล้ายกันหรือเอกพันธ์มากที่สุด แต่จะแตกต่างกันระหว่างชั้นมากที่สุด จากนั้นจึงทำการสุ่มจากแต่ละชั้นขึ้นมาศึกษา สาเหตุที่เลือกการสุ่มตัวอย่างแบบแบ่งชั้น เพราะว่าเป็นการแบ่งข้อมูลของประชากรได้อย่างชัดเจนและแม่นยำ
คำนวณขนาดตัวอย่าง ในครั้งนี้ผู้วิจัยได้ใช้สูตรการคำนวณตัวอย่าง เพื่อประมาณสัดส่วนของประชากรโดยกำหนด
ระดับความแปรปรวนสูงสุด คือ พี เท่ากับ ศูนย์จุดห้า และ คิว เท่ากับ ศูนย์จุดห้า กำหนดระดับความเชื่อมั่นที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
และยอมรับความคลาดเคลื่อนจากการสุ่มตัวอย่าง ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขอบคุณค่ะ